ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน ในพระราชวังดุสิต ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน เป็นตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชทานแก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน พระขนิษฐาในพระองค์ มีลักษณะเป็นอาคารสองชั้นขนาดเล็ก ปัจจุบันจัดเป็นสถานที่จัดแสดงภาพถ่าย ฝีพระหัตถ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สำหรับพระราชวังดุสิตนั้น เป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ภายหลังเสด็จกลับจากการประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง พระองค์มีพระราชดำริว่าพระบรมมหาราชวังในฤดูร้อนจะร้อนจัดและมีตึกบังอยู่โดยรอบ ทำให้ขวางทางลม รวมทั้งพระองค์โปรดพระราชดำเนินด้วยพระบาทในระยะทางหนึ่งพอสมควรแก่พระกำลัง ถ้าประทับอยู่ในพระที่นั่งไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินแห่งใดหลายเดือนก็ไม่ใคร่ทรงสบาย นอกจากนี้นายแพทย์ประจำพระองค์ได้กราบบังคมทูลว่าในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นพระราชนิเวศที่ประทับมาแต่เดิมไม่ถูกสุขลักษณะ ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทรงประชวรกันเสมอ เมื่อปีพ.ศ. 2442 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพื้นที่สวนและทุ่งนาบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของพระบรมมหาราชวัง แล้วทรงพอพระราชหฤทัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ซื้อที่ดินระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมจนถึงคลองสามเสนด้วยเงินพระคลังข้างที่อันเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ พระราชทานชื่อตำบลแห่งนี้ว่าสวนดุสิต และโปรดเกล้าให้สร้างพลับพลาขึ้นเป็นที่เสด็จประทับแรมชั่วคราว และให้เรียกที่ประทับแห่งนี้ว่าวังสวนดุสิต